สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับผมมาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะครับงวดประจำวันที่ 28 นะครับเดือน 1 2565 นะครับคลิปนี้เป็นสูตรเม็ดเดียวมัดรวม 4 นอยนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับฮานอยนะครับเมื่อวานนี้สูตรเม็ดเดียวก็มาแค่ตัวเด่นอีกแล้วนะครับพี่ๆมาแค่ตัวเด่นอีกแล้ววิ่งรูดตัวผิดอีกแล้วนะครับผมเนาะผมให้เด่น 8 เด่น 9 วิ่งรูดที่ 8 ไปนะครับผม นะครับตัวเด่นนี้มาในนอยพิเศษแล้วก็นอย VIP นะครับผมเนาะตัววิ่งรูดนี้หลุดไปนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับพี่ๆตัวเด่นนี้มาเนาะมาใน 95 นะครับแล้วก็ 96 นะครับ ถ้าใครเอา 9 ไปวิ่งรูดนี้ก็มาตรงๆเลยนะครับพี่ๆเนาะนะครับผมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้นะครับ ก็คือเนี่ยก็เน้นให้นะครับพี่ๆเนาะเน้นไป 85 ออก 95 นะครับผม เสียดายนะครับเสียดายนะครับพี่ๆเนาะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับสูตรเม็ดเดียวนะครับช่วงนี้แนวทางก็เดินไม่ค่อยดีเลยนะครับหลายวันแล้วนะครับมาแค่ตัวเด่นนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับวันนี้นะครับก็ รอลุ้นกันอีกทีนะครับว่า จะมาหรือไม่มาถ้าไม่มาวันนี้นะครับพรุ่งนี้ผมอาจจะพักก่อนนะครับสูตรเม็ดเดียวนะครับผมเนาะก็อาจจะลงแค่สูตรในโค้งสุดท้ายนะครับ สำหรับสูตรเม็ดเดียวนะครับวันนี้นะครับผมให้เด่นไปที่ 0 นะครับแล้วก็ 1 นะครับผม สายวิ่งสายลูดนะครับ สายวิ่งสายลูดผมให้ไปที่ 0 นะครับ ให้ไปที่ 0 นะครับ 0 ก็จะมี 00 นะครับ 01 02 03 นะครับ 04 05 06 07 08 แล้วก็ 09 นะครับผม ส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อยผมให้ไปที่ 6 นะครับหลักร้อย ก็จะเป็น 604 นะครับผม604 แล้วก็ 601 นะครับผมนะครับ ส่วนที่จะเน้นให้นะครับ ในรอบนี้ให้ไปนอยปกตินะครับผมในสูตรเม็ดเดียวนะครับอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ก็คือเน้นไปในนอยปกติ ส่วนที่จะเน้นให้4คู่นะครับก็จะมี หลักๆก็04เนาะ04แล้วก็01นะครับ04 01แล้วก็05 05 แล้วก็ 09 นะครับ 01 04 05 09 นะครับที่ผมเน้นให้ ส่วนตัวที่ชอบนะครับก็เป็น 601 นะครับพี่ๆ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็อย่างที่บอกช่วงนี้สูตรเม็ดเดียวนะครับ เดินไม่ค่อยดีนะครับ ก็มาแค่ตัวเด่นนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออวยพรให้พี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับรับโชคกันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมลุ้นแนวทางหวยรัฐบาลลาวด้วยนะครับ ก็ผมก็ลงให้แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่รับชมก็ไปย้อนรับชมดูได้นะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ